คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรมีอยู่ว่าสิบบนบวกหน่วยบน สิบบนบวกหน่วยบนบวก สิบล่าง ได้เท่าไหร่ก็บวกหกคงที่ จะได้เลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว สิบบนคือเลขสาม หน่วยบนคือเลขสี่ สิบล่างคือเลขเจ็ด สามตำแหน่งนี้นะครับ บวกกัน สามบวกสี่ก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดก็ได้สิบสี่ ก็ใส่เลขสี่ สี่บวกหกคงที่ ก็ได้เลขศูนย์ เพราะฉะนั้นหวยฮานอยของเรา ได้เลขเด่นเลขสี่และเลขศูนย์ เลขไหลของเราก็สามสองเหมือนเดิมนะครับ ไหลมายาวมาก ส่วนเลขเด่นได้เลขสี่และเลขศูนย์ ฮานอย วันที่สิบห้าเมษายนหกหก เลขเด่น ได้เลขสี่และเลขศูนย์ เลขหกและเลขเจ็ด เลขสองและเลขสามนี่คือสูตรไหลนะครับ จะฟันสูตรเด่นให้เหมือนเดิม จับชุดจะได้ สี่หกสี่เจ็ด สี่สองสี่สาม ศูนย์หกศูนย์เจ็ด ศูนย์สองศูนย์สาม ฟันให้สี่ชุดเด่น สองสูตรนี้จะเป็นชุดเด่นนะครับ ใครชอบเลขอะไรก็เอาสองเอาสามไปตาม ก็ชุดรอง สี่ชุดเด่นและสี่ชุดรอง ตามนี้นะครับ ใครจะดูหวยไทยก็ช่องนี้เลย อ้ายเซียงสตูดิโอแอดลงไว้ให้หมดแล้ว ใครจะเข้ากลุ่มก็ add ไลน์มาตามนี้นะครับ จะมีหวยไทยหวย ออมสินหวยธกสจะอยู่ช่องนี้ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย